น้องกำไลครับ น้องกำไลตัวได้ตัวเมีย นี่ครับ ผู้ทำคลอดครับ นี่ผู้ทำคลอด ว่าไงคุณหมอ ทำคลอดเองอ่ะ เฮ้ย ขนาดเลย
มันใส่ได้อยู่อ่ะยาย
สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันในตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้มาช่วงเช้าๆ เนาะจ๊ะ ของฟินแลนด์ เมื่อวานนั้นบ่ได้ลงคลิปวิดีโอเลยพี่น้อง เจ้าบ่ว่างเนาะจ๊ะ อันนี้ก็กำลังสิป้อนข้าวลูกชาย มันฝรั่งบด แครอท แล้วก็เนื้อเนาะจ๊ะ แล้วก็มาบดใส่กันพี่น้อง แล้วก็ฟักทอง อย่างละนิดอย่างละหน่อย แบบเอาแบบว่าบ่ค่อยเหลวแฮงเนาะจ๊ะ เอาแบบข้นแน่ เพิ่นก็กินแน่บ่กินแน่แหละพี่น้อง พุ่นเด้ กินเล่นๆ หัวๆ เพิ่น มัมมัมมัม พุ่นน่ะ มัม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  เอ้ย เดี๋ยวแม่ป้อนนี่ อันนี้แม่ป้อนนะ เพิ่นก็กินแน่บ่กินแน่แหละพี่น้อง อ้ำอ้ำ เห็นบ่น่ะ นั่น ไปละ บรรยากาศเนาะจ๊ะ ช่วงเช้าๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแหละพี่น้อง ตกแล้วก็ริน ช่วงนี้ก็ยังเหลือรินๆ เนาะจ๊ะ ครึ้ม แฟนว่ามื้อนี้หิมะสิตก จะบ่เห็นเลย มีแต่ฝนจะว่า อ้ำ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  มันเสียพี่น้องเห็นบ่เนี่ย อ้ำอ้ำอ้ำก่อน อ้ำอ้ำ one two three let's go อ้ำ ว้า เก่งมาก เก่ง มันเสียพี่น้อง ป้อนไปนำเล่นไปนำ มึงติดเสื้อติดผ้า สะอาบน้ำไหมเนาะจ๊ะ เร็ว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  มา มา แม่จะป้อนข้าวก่อนเร็วเร็ว โอ้ย อ้ำ เนี่ย พี่น้อง นี่เป็นจังซี่แหละ ห่วงเล่นเนาะจ๊ะ เร็วเร็วเร็ว แม่ป้อนข้าวก่อน อ้ำ อึบ นั่น อ่ะ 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 อ้ำ ก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย ต้องกินแน่ คายทิ้งแน่ อ่ะ อยากจับเอง จับเองไหม เดี๋ยวให้แม่กินนะ เดี๋ยวแม่ให้แม่กินนะ เดี๋ยวให้แม่กินนะ คุณแม่ แม่ก็ยืนถ่าเลย นะเพิ่น อันนี้บ่แม่นเปื้อนหยังนะพี่น้อง ไอ้บลูเบอร์รี่เนาะ หน่วยบลูเบอร์รี่เก็บให้กินเมื่อวาน
ได้ตัวเมียอีกแล้ว ตัวเมียทั้งบ้านเลย น้องน้ำตาล น้องน้ำตาล ไม่เหมือนน้องน้ำตาลเลย แต่เราเป็น แม่ชื่อน้องน้ำตาลนะ
ไม่
อะไร
น้องกำไล
อะไรดีกว่า
นะครับ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้
จะยืนแล้ว
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
น้องกำไล เมื่อกี้นี้
มา พ่อถ่ายเองมาเนี่ย
ปล่อยไทย วันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่
เออ
ลูกสาว
น้องกำไลครับ น้องกำไล ตัวได้ตัวเมีย นี่ครับ ผู้ทำคลอดครับ นี่ผู้ทำคลอด ว่าไงคุณหมอ ทำคลอดเองอ่ะ เฮ้ย ขนาดเลย
เออ ลุก ลุก ลุก
จำนี่แหละเนาะ มีเติบอยู่บ่น้อยเด้นี่ครับ มันลุกขึ้นมันสูงเด้นี่ เฮ้ย มึงไปจับไป ไป บักเด่นย่างนี้ไปจับเป็นว่า
เด่นถอยเลย
มันใส่ได้อยู่อ่ะยาย
เออ ก็ใส่แล้วก็เล่นให้น้องดู ลูกวัวอยู่นี่ เด่น เด่น
เดี๋ยวได้โดนเด่น เก่งมาก กำไลลูกแม่
ออกมาไม่ถึงชั่วโมงเลย รู้จักเดินยืนละ เขาพยายามอยากยืน
กึ๊ดตึง กึ๊ดตึง กึ๊ดตึง
อ่ะ สู้ๆ กำไลสู้ๆ สู้ๆ ลุกขึ้นแล้ว อีหล่า ฮึบ เออ เอ้ย
จังกะ